พัสลา
พัสราเล็กสมบูรณ์
พัสลาเล็กสมบูรณ์สิบเอ็ดทับหกหมู่สิบตำบลบางม่วง
ครับอันนี้ของพี่พัดนะครับ
บางใหญ่นนทบุรี
พัสราครับเนี่ยครับฝากมาแล้วครับ
เรามาดูกัน
กล่องใหญ่เลยครับแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างครับฝากมาให้นี่ครับ คนรับคน ผู้รับบริจาคครับ
มันจะมีปลาหมึก
ชื่อเล่นว่าจังไดเกาะ
โจ๊กครับ
โจ๊กครับชื่อโจ๊กครับในโจ๊กครับ
โจ๊กโซคู
โจ๊กหรือโจ๊ก
ดีครับดีครับอันนี้ก็สอบตครับมาอันนี้เป็น
โจ๊ก
สักขีพยานนะ เนี่ย มาสองท่านครับกับอีกท่านครับท่านนันทนาครับ ผ้าห่มบ่อุ้ยบ่บ่เก่าเลยนี่เสื้อผ้าไม่ใหม่เลยตัวนี้
โอ้
ใหม่เลยเนี่ย
ของใหม่
อืมของใหม่เลยเนี่ยยังถุงเลยครับเนี่ย
พอดีเลย
ยังจะได้บอยแป้ง
บ่นะ พอดีกับเรา
โอเค
พอเป็นคนแนวเลยโอ้เอ็มพอดีเว้ย
พอดีเลยเนาะโอ้ยออกงานไอ้ออกบุญบาทได้เลยเนี่ย
แล้วพอได้ใส่
แม่นพอได้ใส่โอเคโอเค
ประหยัดที่สุดนั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดมันก็มาตรฐานลมฝ่าครับผมมันมันอยู่นะครับนะ
ใช่ประเด็น
สื่ออาหารกินน้ำ
ถ้าวิดีโอบ่
อืม
เพราะว่า
นะพี่
เอาพี่มามา
เอาเท่าไหร่
มันคือกระตุกแต่วิดีโอจะกึกกึกกักกัก
แม่นอยู่บ่
เขาจะเป็นผมเลยเรา
สบตมานำเจ้า
สองสามสี่ห้าหกหกพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เป็นจากเพื่อนในเฟซนะครับ ส่งผ่านมาครับ นี่ครับ
โอ้ดีแล้วจับไปก่อน เอา ไปยัง
เมื่อใดตอนใดนะ
สามปอกได้มาก่อนครับถึงจะกำหนด
ไอ ห้องน้ำห้องห้องน้ำนี่จังไหนเฮาสิ
ได้ได้อุปกรณ์มาก่อน
เพื่อ ผู้เขาบริจาคเขาฝากมาเขาจะหัวครับ
อืมครับ ก็ น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์แล้วบ่
ผมจะได้บอก
แต่แต่ที่เห็นนาสิแล้วเนาะ
เริ่มเฮ็ดเริ่มเฮ็ด
แล้วแล้วครับผมมีของครับ
อ่าอ่า อ่าประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะสิกลับมาเบิ่งอีกเด้อ
เงินก็มีเขาก็ซื้อของมาเลยโลดเด้อ
นี่ก็ เป็น
เอาซื้อเพราะว่าซื้อเบิดก่อน เลยยิบยิบเอาซ้ำตัวนี้ละนี่
นี่มันก็มีแต่บ้านเนาะ
สองเมตรบนนี้
โอ้กระซับนี่อาบน้ำน้ำทายน้ำ
นะเอาซ้ำ จ่าเงินหา
ครับอ่าเดี๋ยวเว้าความรู้สึกถึงผู้ที่เพิ่นมอบมาให้นะ
รู้สึกดีใจเลยครับ
ขอขอบคุณคุณที่มอบให้ครับ
เว้าเลยครับ เว้าบ้านเฮาก็ได้
บ้านเฮา
เว้าภาษาบ้านเฮาไปเลย
เขาขอบคุณผู้มีน้ำใจนะ
เขา ขอบคุณหลายๆครับ
ช่วยเหลือผม
ช่วยเหลือผมครับ
ดีใจอยู่เนาะเพิ่นได้ทั้งของทั้งเงินเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็สิมาถ่าย ถ่ายห้องน้ำนำ
ครับ
ให้มันได้ห้องน้ำเด้อ
ครับ
เออเพราะว่าเงินเขาก็ตั้งใจมาเพื่อว่าจะให้มันเป็นห้องน้ำเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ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 